สวัสดีครับวันนี้ พามา ชมในส่วนของ บรรยากาศ ที่บ้านนะครับ ที่ชัยนาท ในเช้านี้ครับ เช้าวันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ นี่ครับ ที่บ้านนกค่อนข้างจะเยอะนะครับ เยอะมากๆเลยครับเพราะว่าบ้านค่อนข้างจะเป็นบ้านสวนนะครับมีต้นไม้ มีในส่วนของตัวพวกกระรอก กระแตนะครับกระจ้อนอะไรพวกนี้เยอะครับ คือมีมีลูก ลูกของตัวกระรอกร่วงมาด้วยนะครับ อันนี้มะนาวหน้าบ้านนะครับปกติจะเต็มเลยคราวนี้เอ่อเหมือนจะ เทครัวหมดแล้ว นะครับ นี่ครับนกเป็ด นกเป็ดน้ำ นกเป็ดน้ำเยอะมากครับนี่ครับ ไม่รู้มาจากไหนนู่นครับ หลังบ้านอีก นี่นกเป็ดเยอะมากเลยดูครับบินเยอะ ละมุดตอนนี้ก็เริ่มได้เก็บขายแล้วนะครับ น่าเก็บขายเยอะแล้ว อันนี้ก็เป็นในส่วนของมะม่วง ต้นนี้จะเป็นมะม่วงพิมเสนนะครับนี่ครับ ลูกที่ไม่ติดก็จะร่วง อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ที่พอติดลูกบ้างก็เยอะครับค่อนข้างจะดกครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เนี่ยดกมากเลยครับ เดี๋ยวพามาดูลูกกระรอกนะครับที่มันร่วงมานะครับมีอยู่สองตัว ไปดูกันครับ นี่ลูกหมาครับโตละ โตละ อืมอืม เดี๋ยวมาดู ลูกกระรอกดีกว่า นี่ครับ แหม นอนหลับ ไม่เห็นแล้ว ไม่เป็นไร ให้เขานอนก่อนเดี๋ยวดู นี่เป็นพริกนะครับไปเด็ดที่นามาครับ พริก มะนาวมะนาว มะนาวครับ เก็บหมด เดี๋ยวไปดูหลังบ้านดีกว่าครับ เออ วันนี้ วันนี้จะได้กินแกง เลียงมันนกนะครับ ใส่ผักบุ้งอันนี้ผักบุ้งที่สระ ในนี้ก็จะเลี้ยงในส่วนของพวกปลาหมอนะครับ ปลาหมอที่ จับมาได้ตัวเล็กก็มาปล่อยไว้ในนี้ครับ เยอะมากนะครับ นี่ละมุดครับเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตใช้ตีนครับ นี่ ละมุด นี่รอยโดนกินงั้นเลยครับเนี่ย เห็นไหม เนี่ยนกกระรอกกิน นี่ครับ <laughs> เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรเอาไว้แบบ ดึง ปุ้ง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 เนี่ยครับ <coughs> ไล่นกเลยกระรอกครับ นี่เป็นกรงนะครับนี่ครับ กรงที่ดัก ต้องดักแล้วเอาไปปล่อยไกลๆนะครับตอนนี้ ไม่ได้กินนะครับดักแล้วเอาไปปล่อยไกลๆบ้าน โหดูนี่ครับมะนาว อืม มะนาวใช้ได้ไหมเนี่ย เนี่ยเยอะเลยอ่ะ ดูนะครับ เกลือน เฮ้ย เนี่ย อืมอันนี้ร่องรอยการขุดมันนะครับ อุ๊ยโอ้ยเหยียบมะนาว ใบชะพูก็ <coughs> ยังพอมีอยู่ครับ ยังไม่ได้ล้มหายตายจาก อันนี้ มะม่วงก็โดนนะครับ นี่อันนี้ม่วงสุกโดยธรรมชาติครับ โดนกระรอก เดี๋ยวดูต่อไปครับ เอ่อ ต้นนี้ครับ นี่ครับ อันนี้มันขุนศรี นะครับ มันขุนศรีครับ และอันนี้ ก็เป็นต้นทุเรียนนะครับ นี่ครับ เริ่มแตกใบครับ เหลือต้นเดียวครับ ซื้อมาสี่ต้นเหลือต้นเดียวครับ ตายเรียบนะครับ โอ้ มะม่วงที่โดนกินนี่น่าจะเป็นมะม่วงเสนนะครับเนี่ยพิมเสน นะครับ ก็คือต้นนี้ครับ ต้นนี้เป็นพิมเสนครับ เออเดี๋ยวดูก่อน เอ้ย พิมเสน แต่พิมเสนเพิ่งออกช่อน่าจะเป็น มันขุนศรีนะที่โดนกินอ่ะ อันนี้ลำไยครับโตแล้วครับนี่ลำไยสองต้น ลำไย นี่นะครับ เดี๋ยวคลิปยังไงทำเป็นสอง อี พี ด้วยกันครับ อี พี ละสิบนาที มันจะได้ไม่ไม่ไม่นานคลิปหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นใบยี่หร่านะครับเป็นดงนะครับเนี่ย ใบยี่หร่า ที่บ้านเราเรียกใบแกงเนื้อใบแกงเนื้อกระดม นี่ มะนาวครับเนี่ยครับเขาเทครัวแล้วก็ มาเริ่มออกดอกใหม่ละ เป็นฤดูการออกดอกใหม่ อีกรุ่นหนึ่งครับ นะครับ เสียงนกเนี่ย หาตัวไม่เจอนี่ ตัวไม่ใหญ่ นี่ครับ เสียงแจ๋วเลยนะ แดงเลย <coughs> นี่ นี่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  ไม่รู้มันด่าเราหรือเปล่าครับ โอเคครับนี่หลังบ้านครับ อ่า อ่าอ่า อันนี้เป็น น้ำดอกไม้ครับอันนี้น้ำดอกไม้ ได้กินหลายลูกอยู่นะครับปีนี้ แต่เขียวเสวยน้อยมากเลย นะครับ นี่ลิ้นจี่ครับ จะโตไหมเนี่ยมันทำไม ต้นก็ยังแค่นี้อยู่ไม่รู้ครับนะครับ ลิ้นจี่นะครับมีสองต้นนะครับต้นหนึ่ง แล้วก็ลำไยโอเคเดี๋ยวยังไงตัดคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยว มาต่ออัน อีกคลิปหนึ่ง อี พี หนึ่งครับ